ครับสำหรับขั้นตอนที่สี่เป็นขั้นตอนที่เริ่มมีความสำคัญแล้วนะครับเพราะว่าขั้นตอนที่สี่คือการนะฮะสร้างกลุ่มสินค้าครับ ใน ระบบ ร้านค้าออนไลน์เนี่ยเราจะมีคำอยู่สองคำนะครับคำที่หนึ่งคือ e-catalog หรือผมใช้คำว่ารุ่นสินค้านะครับในขั้นที่สี่เนี่ยคือการสร้างกลุ่มสินค้าครับสำหรับตัวรุ่นสินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่องเนี่ยก็จะมีให้ใส่ ชื่อกลุ่มไทยท่านก็ใส่ไทยยกตัวอย่างนะครับออของผมเนี่ยเป็นร้านค้าขายผลไม้ผมบอกว่าผมมีกลุ่มผลไม้กล้วย นะครับกล้วยเนี่ยผมให้เป็นชื่อกลุ่มเลย เพราะอะไรครับเพราะภายในกลุ่มกล้วยเนี่ยผมก็จะมีกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยหักมุกกล้วยหอมต่างๆนะฮะแต่กล้วยเนี่ยก็จะเป็นชื่อกลุ่มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่กล้วยเลยภาษาอังกฤษก็จะเป็นบานาน่านะครับแต่อย่าลืมนะครับพอท่านใส่ไทยใส่อังกฤษเสร็จท่านต้องไปเลือกให้มันตรงกับกลุ่มอุตสาหกรรมด้วย นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอท่านคลิก drop down มามันจะมีกลุ่มอุตสาหกรรมให้เลือกเยอะเลยเพราะนั้นเนี่ยตัวกล้วยเองก็ต้องไปอยู่ในหมวดของอาหารนั่นเองนะครับ กรุณาเลือกกลุ่มชื่อไทยชื่ออังกฤษหรือถ้าไม่มีอังกฤษใส่ไทยสองคอลัมน์ไปก่อนก็ได้เพื่อความรวดเร็วนะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยเริ่มที่จะมีช่องในการใส่รุ่นสินค้าที่จะก้าวเข้าสู่ใน step ต่อไปครับ